Angel with a shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're
สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้เราก็มากลับมาพบกับเกม Sleeping Dog หมาหลับกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ใน part ที่ 17 นั่นเองนะครับ ใช่เปล่าวะ <laughs> ไม่เคยจำ part ทุก part เลยบ่นกันทุก part เลยครับเอาเป็นว่าตอนนี้เราอยู่ในห้องหรูมานะครับ โอ้โห ดูบ้านนี่ modern กันเลยทีเดียวนะครับ ผมนี่ชอบบ้านแนวๆนี้มากเลยครับ นะ <laughs> โอ้โห มันช่างเป็นการออกแบบและดีไซน์ที่แบบทำให้พื้นที่มันเกิดผลประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะครับ ดูโอ้โห ดูความโล่งของบ้านเนี่ย <laughs> แต่ผมว่ามันไม่เกี่ยวหรอกครับประเด็นหนึ่งก็คือห้องนี่แม่งกว้างด้วยนะเป็นว่าเมื่อวานนี้ผมนั่งดูเลยครับ ลิเวอร์พูลเชลซี มันทนไม่ไหวจริงเนี่ยครับเลยต้องหาเสื้อแดงให้หน่อยนะ มีเสื้อแดงไหมเนี่ยมีพอดี แม่งเอ้ยซัวเรสแม่งโอ้โหซัวเรสเขาเก๋มากเลยครับโชว์ความเทพไปที <laughs> แว่นแดงแว่นดำ ใส่แว่นดำปิดบังความช้ำครับ นะก็ใช้ได้อยู่ นะครับ <laughs> ซัวเรสเขาเกิดอาการแบบหิวเลือดขึ้นมาก็เลยไปกัด <laughs> โอ้โหได้แต้มเลยเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับมีหมวกแดงไหม <laughs> กูให้หมวกม่วงไปเลยโอเคอ่ะ โอเคครับวันนี้เรามาดำเนินภารกิจต่อนั่นเองครับโดยการที่ จาก part ที่แล้วเราก็ถึงภารกิจอะไรก็ไม่รู้ครับไปปล้นเอ้ยใช่ไปปล้นบ้านเขาดีกว่าโอเคครับโอเค <laughs> เมื่อกี้เดินเข้ามาแถวนี้พอดีครับก็เลย <laughs> โอ้มาเจออะไรเนี่ย เจอ reduce state light อะไรวะ
Show me what you got.
The finest greenery in the city. Turn your home into a lush, welcoming environment.
ชื่อบโฮนวิจิวประมาณว่าเป็นของตกแต่งบ้านนะอะไรเนี่ย tropical plant service plant นี่แปลว่าพวกธัญพืชตัวเนี่ย
Now you got a sale.
<laughs> พวกพืชพวกอะไรโอ้โห เจ๊นี่
I know you will enjoy what makes your
มึงเอาตังค์กูไป 1,200ไปซื้อต้นไม้เนี่ยนะ ซ้อมเจ๊มาก ซ้อมเจ๊ <laughs> เจ๊หิวเกี๊ยวซ่าไป พูดถึงเกี๊ยวซ่าแล้วหิวอีกแล้วเมื่อวานนี้ไปซื้อเกี๊ยวซ่าโออิชิมานั่งกินคนเดียวครับ12 ชิ้น อร่อยอร่อยยิ่งกว่าอะไรครับยิ่งกว่าบิ๊กไบค์ในเซเว่นนะโอ้ อากาศอย่างนี้มึงจะขายเหรอครับ ขโมยลม ขโมยลม ขโมยลมกลางลมยังไงวะอ้าว กดกลางลมไงวะ กดเมาส์กลางปะ ไม่น่าใช่กูปาแม่ง <coughs> กูไม่ซื้อละ ไป เดินต่อโอ้โหตอนนี้ฝนก็จะตกเลยครับกำลัง cast เกมนี้ฝนจะตกไหมต้องหยุด cast เลยเนี่ยไม่งั้นเรื่องมากแน่นอนครับ งานเข้าเข้าใจบ้างไหม เก็บลมเก็บลม <laughs> จิกลม จมลิก เฮลใครมาเฮลเลย อะไร แชะแชะถ่ายภาพกูก็มีปัญหาอะไร
Problem. I'm supposed to be creating a free running video,
โอ้ฉันกำลังจะถ่าย
but I just
free running อยู่โอ้โห free running ก็คือพวกที่แบบ
now I'm trouble focusing.
คล้ายๆที่แบบไต่กำแพงที่มัน
You're not a green lizard, are you?
มีคลิป fail มาบ่อยๆครับ
I don't think I should be running.
No
I mean, but if I don't post this thing,
กูจะเริ่มภารกิจ
the goblins are going to get me.
กูไม่อยากมาคนกับมึง
Can you help me out, friend? You're my friend, right?
You my friend
Free running? Yeah, just do whatever, man.
free running
I mean, use your wings if you want.
เราก็ถามกันว่าถ่าย free running เหรอมาเลยให้พลัน มากันให้ไวเลยครับทำไง follow the blip ลูด free running อ่ะ มันนอนเลยตรงนี้โอ้โหโดนแย่งล่มถึงกันนอนเล่นเลยครับ nice slow motion กลิ้งเอาไม่กลิ้งเหรอ ว้าว who's that guy ใครวะ อยากรู้ก็เดินมาถามเดินมาจีบเลยครับนะกำลังโสดเว้ยเชนโสดอยู่แล้ว มีกิ๊กหลายคนโดนบอกเลยมัน โอ้โหทันไหมเนี่ยทันเขาปาใส่หน้ากัน นิ่ง นิ่ง พามไปลับๆในดงหญ้าเลย อันนี้มันลับๆในดงโป๊ยเซียน โอ้ต้นโป๊ยเซียนนี่ตำขาขึ้นมาแล้วยุ่งเลยครับนะ สำหรับตอนแรกก็ว่าจะไม่ cast นะครับเกมวันเนี้ยวันจันทร์นะครับ <laughs> ผมว่าจะนั่งทำโปรเจกต์ทำคลิปทำคลิปอะไรขำๆขึ้นมาแต่ว่า ปรากฏว่าหัวสมองมันไม่แล่นขึ้นมากระทันหันนะครับ <laughs> ก็เลยช่างหัวมัน <laughs> กูมาเล่นเกมดีกว่า กูมาเล่นเกมดีกว่า แท็กซี่แท็กซี่ ไม่ กูจะไปหาแท็กซี่ ขอรถ drift drift ไป drift king พูดถึงเรื่อง drift นี่ผมไปคิดไปถึง The Fast เลยครับ The Fast ภาคใหม่ใหม่ล่าสัตว์นี่กำลังจะมาเลยครับนะ The Fast 6แบบผมก็ลืมแล้วนะดูท่านี่โอ้โหเรื่องมันชุลมุนวุ่นวายมากเลยครับ น่าสนน่าสนก็ใช้ได้อยู่นี่กูนั่งไปเลยเมื่อกี้คลิปที่แล้วนี่ไปจิกตุ๊กตาจากบ้านที่อ้วนได้ครับก็เลยมา <laughs> ผู้ไหนๆผู้ชายก็ต้องมีหลายท่านะครับผมเคยกล่าวเลยครับหลายท่านะครับท่าเดียวนี้ไม่มันแน่นอนนะครับ ท่าเดียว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 รัก กัน
I found one of your statues.
Ox วัววัว ox ที่แปลว่าวัววัวตัวผู้เปล่าวะ
What makes you think I did anything?
อ่ะ น่าจะใช่ครับ cow นี่แปลว่าวัวตัวเมียนะครับอ่ะ อะไรเนี่ย ท่าไม่ ท่าอะไรของมึงเนี่ย space บวก F tagging โอ้เดินไปจับกดพร้อมปนพร้อมโด จับกดพร้อมโด จับกดพร้อมโดอ้าว ไหน ไม่เห็นได้วะ จับกดพร้อมโด อ่ะ จับกด พร้อมโดอ่ะ อะไร Hold space and spin and press F อ๋อปลดพร้อมปลดอาวุธแบบพร้อมปลดอาวุธ พร้อมปลดอาวุธ อ่ะ พร้อมปลดอาวุธ ตีมาก อ่ะ เจอใครปะอ้าว กระโดดงัดคอกระโดดงัด ส้นตีน โอ้โห ตาปลาแตก อ่ะ ตาย ดูหน้าแม่ง หน้าแม่งแหกขนาดนี้มันยังเดินมาเล่นเดินเล่นนี่โคตรชิวเลย โอ้คนเราเนี่ยมันอึดจริงๆนะเนี่ย disarm tackle นะ คัน tackle อะไร ซื้อขายของอ่ะเหรอมึงซื้อขายยาเหรอ ฮะซื้อยา เอาแป๊บเหล็กกัน อ้าว ปาไปข้างหน้าเลยมันโดนกลับหลังวะ เมื่อกี้กูนั่งแท็กซี่มันไม่ใช่เหรอแล้วนี่รถใครวะ โดแม่งเลยขโมยแม่งเลยครับ มา อะไรครับ ไหนๆก็พูดถึงการโดรถเลยเดี๋ยวผมจะมาโชว์การโดรถขั้นเทพกันนะครับการโดรถบนทางหลวง โอ้โห ผมเลยชอบจริงเลยครับจุดเด่นอย่างเกมเนี่ยครับมีหลายๆอย่างเลยครับอย่างเช่น การทำแบบนี้ครับการโดรถบนทางหลวงมันเป็นอะไรที่แจ่มแมวมากเลยครับเนี่ยนะ เดี๋ยว ว่าทำไมรถนี่แม่งเต่าใช่ไหมครับแม่งอืดมากเลยครับตามใครก็ไม่ทันขนาดกูเร่งเต็มที่เลยเนี่ย กูจะได้โชว์ไหมเนี่ยอ่ะ มา ถอยมาใกล้ๆอ้าว ฮึบแบบนี้ อ้าว แบบนี้ครับ กระโดดมาก่อยคันไปเปิดประตูไปลงไปมึงไปไกลๆอ่ะเบื่อคันนี้เบื่อคันนี้ก็ไปคันหนึ่ง นะครับ นี่ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของเกมนี้นะเป็นการโดรถขั้นเทพบนทางหลวง มันไส้ใครก็ ชนให้กระเด็นมันไส้ใครก็ชนให้กระเด็นนะ ควันขึ้นควันขโมง ควันขโมงโฉงเฉงไปเลยโดมอไซค์ได้ป่าวะ โดมอไซค์ไม่ได้ครับ โดกันเป็นคอมโบเลยไป สุดท้ายก็มาถึงที่โอ้โหถึงเห็นไก่เห็นลูกไก่แล้วรู้สึกเคืองตัวเองไงก็ไม่รู้ครับนะ มันอดใจไม่ไหวครับแต่ก็ต้องกั้นใจที่ไม่ต้องไปตีไก่ครับ ตีเดี๋ยวจะออกนอกคลิปไปมากกว่านี้ครับ โอเค โดมาสมันเลย ขับเพลินมาถึง mission เลยครับเนี่ยตอนนี้นะแล้วก็เข้า mission ตำรวจก่อนมังกรฟ้า
How am I supposed to do my job when you keep stonewalling me at every fucking turn?
โอ้อ้าวพายุเข้าฝน จะตกอีกแล้ว
I understand.
ฝนนี้มันจะตกทุกวันทุกวี่ทุกวันเลยแต่แม่งก็ไม่เคย ตกสักทีครับปล่อยให้ผมนั่งร้อนอยู่คนเดียวนะโอ้โหดู
I'll figure it out.
Everything all right?
มาเป็นแก๊งเลย
These fucking politicians.
มาเป็นเครือ ข่ายเลยครับ
They want me to clean up the streets, but they won't give me the resources I need to do it.
We got something for you.
ถนนสาย นี้
I'm all you need to close it.
มันว่ามันพูดเกี่ยวกับ
It better be good.
เรื่องการแข่งสักอย่างครับ
You're shitty right now, I'm not gonna lie.
Kidnapping down at the K-Bar. Russian hostess.
Kidnapping ไอ้พวกหัวลัก
Probably here illegally.
ขโมย
Now, I'm going to investigate it further, but I wanted to give you the heads up.
มีการ ลักพาตัว
You know, I keep waiting for the other shoe to drop with you, but you've really helped us out a lot lately. Let me know what you find.
อะไรของมัน <laughs> อะไรของมันเนี่ย ครับ
Are you sure?
มึงให้กูมาพร่ำมาให้ มึงฟังมันพร่ำเหรอโอเคช่างหัวมัน
Heard of them. Heard the name. A triad named after a Norse god.
ดูกัน
Someone
ใครอยู่หรือตายครับ
dipping into
<laughs> วินสตันโอ้วินสตันนี่ตายไปแล้วเพื่อนเก่าเรานะน่าสงสารมากครับตายในวันแต่งงานโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ อุกอาจมากเลย เดี๋ยว โอ้ฟ้าร้องครึมครึมช่างหัวมันครับ ไหนๆก็อัดไทยๆมาแล้วนะขออัดให้มันเต็มที่นะครับ ไหนๆก็ขี้เกียจจะทำแบบ <laughs> ขี้เกียจจะทำคลิปแล้วหมดมุกครับก็เลยมา cast เกมนะก็ขอทำให้แบบให้จบเลยดีกว่าครับไม่ได้มา cast ครึ่งๆกลางๆอะไรอย่างงี้มันไม่สนุก เดี๋ยวต้องไปไหนไม่ต้องไปไหนเนี่ยโอ้ 2,000 เมตร <laughs> แต่ละที่นี่กูหาแท็กซี่ดีกว่าไป หลบไปบินโอ้มังกรฟ้าเอาหายไปเลย จอดรถรูไว้แล้วขึ้นแท็กซี่ไปดีกว่า มันเป็นคติพจน์ของเกมเนี่ยครับ <laughs> จอดรถหรูทิ้งไว้ ไปต่อไปทำภารกิจสีเขียวด้วยครับภารกิจโจรนะดูโอ้ โอ้ ดูครับมีท่อ รถยี่ห้ออะไรวะเนี่ยมันเอาโมเดลมาจากรถยี่ห้ออะไรครับนึงสวยมากเลยเนี่ย
Way! How'd the date with Vivian go?
โอ้
You want to be the new boyfriend?
ไปเดทกับวิวินนี่สนุกเปล่า
<laughs>
อยากจะเป็นแฟนใหม่ของเธอหรือเปล่าเนี่ย
Relax, Ricky. I'm just making a joke.
เฮ้ย ใจเย็นลิกกี้ฉันแค่ล้อเล่นน่ะ
So wait, you know Fifi Meow?
ฟิฟิ เมียวเมียวเมียว
You mean the movie star?
เมียวเมียวมูวี่ตาอะไรมึงเป็น
Yeah, I heard of What's she doing these days?
ดาราเอวีเหรอ
She's doing another movie in the Stripper Assassin franchise, but I want the role of Vivian.
กำลังจะแสดง เรื่อง Stripper Assassin อะไรสักอย่าง
That's a great idea. That would be huge for Vivian.
Yeah, it would help her profile.
อะไรวิวีวี
Aren't you going with Vivian to the release party?
Yeah, you're right. Good call.
อะไรนะให้พายวีวีวีอะไรจะ
We're releasing the trailer to
ไปปาร์ตี้แกโอเคกูเข้าใจแล้วกูไม่ต้องอ่านอะไรมากเลยครับ
news tonight.
มองที่อะไรอ้วน ติด iPhone เหรอเสพติด iPhone เหรอ นะสมาร์ทโฟน อะไร อะไรเสยหน้า <laughs> เสยหน้าสั่น อ่ะเดี๋ยว สมาร์ทโฟน อ่ะ ทิ้งอะไรไว้ครับ ทิ้งหมวกหมวก เสียบไปงี้เลยไป รถใครก็ไม่รู้แล้วกูเอาไปเลย ดีไซน์ถ้าอย่างกับ GTR มาเลย เรื่องขับรถนี่ขอให้บอกชนทุกโค้งครับ นั่นไงเปิดมาไม่ทันขาดคำ ไป ไป ไปเลย คงค่าคะแนนอะไรนี่พังแหกทุกอย่างเลย ต้องพาวิวีวีไปอีกแล้ว ฟังเพลงวิทยุเพื่อน ชื่อเพลงอะไรวะเนี่ย ฟังหน่อยครับคุณผู้ชม อะไรบิด ทิทเมนต์ แฮกเฮอร์คอมพิวเตอร์ อ้าวมีอะไรเขียนคิดไม่ซื่ออะไรกับผู้หญิงอยู่เลยเนี่ยฮะ ว่ามันมาให้มาสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับวิวีนี่อะไรอย่างเงี้ยเหรอใช่เปล่าครับ ฮึบ talk to doorman doorman ดอผู้ชายเหรอ doorman แปลว่าคน เฝ้าประตู
Excuse me, sir.
ครับ
I don't think I've seen you before.
I'm a location scout. Could you let me have a look around?
Only residents and their guests are allowed, sir.
ฉันเป็น ตำรวจ สายตรวจอะนะ
I'll be quick.
ตำรวจนอก เครื่องแบบแบบ
I'll make it worth your while.
No, it's not gonna happen, sir. You have to leave the premises, sir.
ไม่ให้กูเข้าไปอีกโอ้โหตอนแหลไม่ได้ผล มอง รถหรูละสิ ไอ้พวกไม่มีปัญญาซื้อพวกไม่มีปัญญาซื้อได้แต่มองเขาหน่อยนะ พวกขี้อิจฉาพวกขี้อิจฉา ขี้อิจฉาจริงๆกูก็ไม่มีหรอกนะ กูก็อิจฉาเกมเหมือนกัน อีนี่ถือหลุยส์วิตตองมาเลย ดิบดิบหลบ ได้เวลาเป็นหนูตึกอีกแล้วครับหนูโสโครก ปีนป่าย ปีนป่ายจำยิ่งกับ free running free running กระโดดลง โอ้ย slow motion กระโดด โอ้โหอะไรกันนักหนาเนี่ย มึงมายืนเที่ยวอะไรก็ตึกมันตึก ส้นตีนเต็มหน้า ยัง มันจะ มีหน้าลุกขึ้นมาอีกไป นิ่ง นิ่งเลยทีนี้ ไปไงครับ ชิบหายแล้ว ตึบอ๋อทางนี้ <laughs> ไอเราก็ว่าเอ๊ะยืนเยี่ยวทำไมเยี่ยวแม่งเหม็นชิบหายเลย <laughs> ว่าแต่ทำไมได้กลิ่นวะ <laughs> ลงเท้าก็ม่วง ปีนไปโห คนเลยจริงๆนี่ปีนได้สูงขนาดนี้ไหมเนี่ย โอ้ยเอ้ยมีแท่นอ๋อเอาไปแล้ว เข้าโอ้โหได้หมูได้ท่าใหม่รูปม้ารูปม้า ทำอะไรครับ แฮกคอมพิวเตอร์ มาเลยเรื่องแฮกนี่ขอให้บอกติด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  เดี๋ยว ผมได้ยินเสียงอะไรอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวกัน ได้ยินเสียงอะไรแว่วๆครับก็เลย หลีหูฟังนิดนึง นั่นไง <laughs> รู้สึกว่าถ้าจะไม่แว่วเท่าไหร่แหละ <laughs> รู้สึกว่าอาจจะเป็นเรื่องจริงไงโอ้ย5โอ้ยถูกหมดเลยตรงนี้เป็น0แน่นอน6เอ้ยเดี๋ยว0 4ยังผิดอยู่อีก4 0 6เยี่ยม mission complete โอ้ Starling วิวินี่โอ้ยเป็นคนจริงเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เรื่องแอบฟังเนี่ยผมถนัดนักเลยครับ เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวผม คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินนะเดี๋ยวผมเร่งเสียงขึ้นให้ครับ <laughs> ที่เรื่องอย่างนี้เราไวไวเลย เร่งเสียงกัน อ้าว ไอ้เหี้ยมันเสียงหมา <laughs> โอ้โหกูก็จินตนาการไปซะไกลเลยแม่งเสียงหมาเห่าห้องห้องห้อง โอ้โหแม่งโหอายครับอายหื่นไปหน่อยหื่นออกนอกหน้า หื่นจนออกนอกหน้าไอ้เหี้ยเสียงหมา กูอายเลย ปิดหน้าเลยครับ เก็บหน้าเขากรุ นะ เพนดิว want to talk to you ได้เพนดิวเพนดิวมันเป็นเหี้ยอะไรกู โอ้มีเตาแก๊สด้วยครับดูบ้านจะ modern กันไปไหนเนี่ยนะนี่เรามาดูแบบบ้าน นี่ติดตั้งเครื่องดักฟัง หมุนหมุน ไม่ภารกิจหลังๆนี่มีแต่แบบสืบสวนสอบสวนนะเป็นสายลับอะไรอย่างงี้มากส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีบูเลยนะ เอ้ย
How you holding up?
เอ้ยมันมามันมามันมาอยู่ไหนเนี่ย
That could be really bad.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแถวนี้เขียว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  เขียว เขียว
I don't know what his problem is, but we don't have to worry.
สรุปเมื่อกี้เสียงหมาหรือเสียงคนปิดปิด ปิด
Yeah, you should have seen her.
ขันขันขันน็อต คอตนัน
We should get out of here soon.
Oh, wow, that sounds nice.
แต่ถ้าขัน มากก็เป็นไก่ครับ
I'm going to the beach. It'll be done in August.
<laughs> เมื่อเกี่ยวแล้วก็ไก่อยู่เนี่ย ขันแค่ขันน็อตเนี่ยนะ ยังจะเล่นมุกควายมุกควายใครเครียดได้เนี่ยจริงๆคนไทยเนี่ย
You look beyond beautiful tonight. Every time I looked at you, all I could think was,
สวยมากอะวัน นี้ นั่นไง <laughs> รู้สึกว่าจะไม่ใช่เสียงหมาแล้วอู้ห
I can't believe she's real.
Oh, Ricky.
She's too perfect to be real.
ู ดูมดูม
Seriously.
นี่มันเป็นโรคปอดบวมเปล่า
Every woman wanted to be you.
เนี่ย
Every guy wanted to.
ฮะ เป็นไปได้ครับอาจจะเป็นมะเร็ง ปอดด้วยป่ะเนี่ย
Ricky, you have such a one-track mind.
นี่แบบแช่น้ำจนอ่ะ
Sunny.
อ๋อ fucking sunny
Yes. <laughs> You know I like that.
โอ้สองคนนี้มันรักกันนี่ว่ะ ลิกกี้กับวีวี
Let me go freshen up first.
Whatever you want, baby.
วีวีวีอะไรเนี่ย
I'm gonna go have a
ฉันจะไปดูบุหรี่ฉันจะไปโมกนะโมก <laughs> โมก Plant the camera Plant camera ตรงไหนวะ
Yeah, hey, Sonny.
ให้กูทำอะไรวะ ฮึบ มา
Nah, everything went great. Yeah.
ฮึบ วางกล้องวางกล้อง
Yeah, he was there.
yes
He was impressed. Yeah, you should have seen him.
อีผู้หญิงไปไหนอีหมึกดองมายิ้มไปไหนแล้ว นั่งไม่ได้อะ
Exactly.
เฮ้ยเดี๋ยว ให้กูไปไหนเนี่ย เฮียให้กูไปไหนมึงบอกกูหน่อยดิ
I don't know what his problem is, but we don't have to worry about it. What the fuck are you doing?
อ้าว <laughs> อ้าวแล้วยำแมวแล้วเจอโดนเจอเบย ไม่ให้ไปไหนวะ เอาใหม่เอาใหม่ Plant the camera in the bedroom camera อ๋อ <laughs> มึงจะมาแอบถ่ายคนก็อึบกันเลยโอ้โหแม่ง อยากดูหนังสดก็ไม่บอก
Nah, everything went great.
คลิปหลุด
Yeah.
เดี๋ยว เราต้องไปไหนครับ Retrieve memory อะไร
Yeah, he was there.
memory ทุกอย่างครับ
Yeah, you should have seen him.
โอ้แอปเปิลแอปเปิลด้วย <laughs> แอปเปิลแต่เกิดจะเป็นเปิ้ลเปิ้ลนาคอนแล้วนะอ่ะ
Exactly.
หลบหลบ
I don't know what his problem is, but we don't have to worry.
หลบก่อน อ๋อโอ้โหไอเราก็โง่ตั้งนาน <laughs> หลบหลบ
Oh, and now that you mention it, maybe I should check up on her.
อะไร <laughs> มึงจะไปเอากันเลยใช่ไหม สงสัยถึงภารกิจที่ต้องขึ้นเตียงเลยครับ <laughs> นั่นไง กูออกด่วนออกด่วนออกด่วนกระโดดเอาไปเงี้ย <laughs> โอ้ อ่ะ ลมใครเนี่ย อ๋อมีปัญหามีปัญหา มีปัญหาก็ต้องถ่ายปลาอะไรอยู่ในน้ำ ปลาอะไรอยู่ในน้ำน้องสาว หัวโขกจำหัวโขกมาแต่สวยเนี่ยสเปคเลยเนี่ย โอ้หุ่นอย่างนี้นี่ขอสักสองเลยครับให้สองเลย ขึ้นรถไปเปล่า บึ้นบึ้นไป หลุยซัวเรส ไปแบบหลุยซัวเรส หลบไปหลบไป ยกล้อ <laughs> ไม่แต่ทำไมกูต้องยกล้อด้วยเนี่ย ฮึบ หลบหลบซิกแซกซิกแซก มึนหัวไม่แน่เวลาผมขับรถอย่างเงี้ย แต่ว่าผมดูว่า <laughs> มันสะอาดตายิ่งกว่าเล่น Far Cry แล้วขับรถอย่างเงี้ยเวลา Far Cry ขับรถนี้ผมนี่อ้วกแตกเลยจริง <laughs> อยู่ไม่ไหวครับแทบจะต้องปิดจอขับเลยทีเดียวนะไม่ต้องดู เข้ามาทำไม
Pendrew, there you are.
เคลื่อนดิว
Are you fucking crazy?
มึงบ้าปะ เนี่ย
What the hell were you thinking arresting Jackie, huh?
ฮะ
Oh, I thought we were past all that.
มึงไป จับไอ้แจ็คกี้ ทำไม
I just wanted to congratulate you on that business with Tang.
จับหา พี่มึงเหรอ
Good riddance.
มันเป็นแผนการน่ะนายทำดีแล้ว
Now, what about Sonny Wo? Anything new there?
ไอ้ซันนี่
What about Jackie, huh? Fuck, Pendrew.
มึงเป็นไอ้
Are you deaf?
มึงจะถามคนอื่นนะมึงบอกเพื่อนกูมาก่อนดิโง่
No, Officer Shen, I'm not. But you clearly have forgotten who you're speaking to.
ห้ามลืมว่าพูดอยู่ใครเบ่งตัวเองเหรอ Go to your central apartment ได้เบย รีบตัดตอนตัด cutscene ครับเดี๋ยวคุณผู้ชมได้ดูครับแต่จริงๆนะผมว่ามันไร้สาระไปครับนะบางอันแต่ผมจะให้ดูแบบภารกิจแบบที่มัน maintain จริงๆเลยครับ ชนกระเด็น <laughs> อืดด้วยอิ่ม กินน้ำมาหลายอึกก่อนมา cast เกม เดี๋ยวเสร็จนี่ก็ต้องไปคิดมุกอีกไปคิดมุกทำคลิปโอ้โห แย่เลยนะ อ้าวเฮ้ยกดผิด รับผิดชอบเลยนะ <laughs> รับผิดชอบเลยนะรับผิดชอบ รับผิดชอบอ้าวกูไม่เตะแล้ว กูไปแบบธรรมดาก็ได้ ขึ้น รถ ปืน ไป เดี๋ยวอ้าวติดนี่เสาไฟฟ้ามึงทำมาจากอะไรเนี่ยพลาสติกเหรอเนี่ยมันหลุดง่ายจังเลย นะ ดิฟก่อน ฮึบอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว พัด อพาร์ตเมนต์ อยู่ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่นี่ หยุด ไปเข้าไปเลยเข้าไปได้ไหมเนี่ย เปิดประตูแล้วกัน อ่ะ ชิบหายก็เลยเข้าไม่ได้แล้วทีนี้ โอเคต้องถอยมาใช่ไหมบักเดี๋ยวบัก เปิดประตู use the computer ได้ใช้คอม อู้นั่นไง <laughs> มาดูหนังสด
All right, Pendrew, what happened?
ไลฟ์เก็บไว้ด้วย ไลฟ์หนังสดเก็บไว้ครับ เฮ้ยใครมาหยิบปืนไปด้วยเลย ใครมาวะ
Vivian? What are you doing here?
Well, Sonny says you've been really helpful to him and to me.
มายั่วกู
And I just wanted to thank you.
ฉันแค่มาขอบคุณอู้จับกระปู
Vivian,
แข็งเลยอ้าว
wait.
เดี๋ยวเกิดอารมณ์เลยครับมันยืนขึ้นเลยนะไม่ใช่ผมยืน
What's this about?
Nothing. I
นะครับแต่ข้างล่างนะมันยืนขึ้นเลยอ้าว
just can't.
ทะลึ่ง
God, Sonny's gonna kill me.
Wait, Sonny sent you here?
โอ้
Yeah, don't you know?
ซันนี่ บอกให้เธอมานี่เหรอ
No, what?
ฉันรู้ ว่าเธอเป็นกิ๊กกับลิกกี้แต่ว่าฉันทำเธอไม่ลงหรอก
I can't do it anymore. Sonny will just
นะนมเธอมันก็ดุมๆอยากทำอยู่เอ้ยแต่กูแปลมั่วกูแถสดเลยเนี่ย
have to get another
Not with me, okay?
นัดวิมีโอเค
So, You mean you're okay with it?
ทำหน้าย้วยเ ป็นกูที่ทนไม่ไหวนะ
It's okay.
ครับ
Not you're the first guy who's ever
หน้าตา สะสวยอย่างนี้หมวยหมวยอย่างนี้นะ ผมนี่ไปเลยครับจริงผมทำเลยครับ
this way.
ไปเซเว่นนะครับ สอบคิดนะ ถือว่าเป็นการรักษามิตรภาพที่ดีครับผมก็เป็นคนที่ไม่หักหลังเพื่อนอยู่แล้วครับตัวจริงผมหล่อไหมนะนี่เสยผมไม่ดูเลยเนี่ย <laughs> มีใครจะเห็นบ้างวะเนี่ย นะโอ้เราก็รู้แล้วครับว่าไอ้ซันนี่มันเร็วมาถึงขนาดใช้เมียเพื่อนเรามาเป็นของกำนันเลยเนี่ย ไป บ่นที่อะไรกันไอ้เพนดิวเนี่ย มันต้องการอะไรจากสังคมอะ
Wei, did you bring the video?
เอาวิดีโอมายัง
And Jackie?
เอาไป นี่
This should be all I need to put Sonny Wo away for a long time.
ฉันก็ ต้องการหนังสดมันได้ นะเพราะว่า
And with Uncle Po dead,
เมียฉันก็แก่แล้วฉันจะได้แฟบด้วยตัว
Wait, how'd you hear
เองอ่ะ
good news travels fast.
<laughs> เดี๋ยว รู้สึก ว่าคลิปนี้มึงจะพากแบบหื่นๆเกินไปวะเนี่ย
I'll have Raymond arrange a little briefing. Congratulations, Wei.
นั่นหน้าเหมือนจอร์จบุช
What are you saying?
I'm saying it's over.
โอ้ it's over
You've done your job. It's time to come in.
โอ้งานจบแล้ว
It's not over. Not yet.
Wei, the Sun On Yee is seriously crippled.
not yet เอายังไม่ได้ เยอะ
Your mission was an unbelievable success.
<laughs> not yet แปลว่ายังครับยังไม่จบนะ
I must admit, I thought you'd be happy.
อี happy เฮียเพนเดียวมึงใช้แล้ว ทิ้งเงี้ยเหรอ
Wei, the Sun On Yee is seriously crippled.
Big smile on tape. It'll be even worse than it was.
มันต้องมี
Shen,
เงื่อนงำแน่ๆเลยครับเกี่ยว กับเรื่องไอ้เพนดิวเนี่ยครับนะ
Fuck you. Fuck you too.
เงื่อนงำครับเงื่อน รู้สึกว่าคลิปนี้รู้สึกว่าอากาศมันร้อนนะ ฝนมันก็จะตกครับก็เลยหื่นเป็นพิเศษเอ้ยเดี๋ยวกันนึกสักรูปพ่อแม่สักรูปอะไรครับตรงแขน <laughs> สักรูปแม่ สักแม่จ๋าค่ะสักข้าแม่จ๋า ใครที่งงครับข้าแม่จ๋าคืออะไรครับผมแนะนำไปดูไอ้
Wei?
บิ๊กอะไรครับ
Your friend Jackie
บิ๊กแซมครับบิ๊ก แซม <laughs> เป็นหนังเกี่ยวกับคุกอะไรสักอย่าง
is he'll be walking downtown in a few minutes. Just thought you might want to be there to pick him up.
Thanks.
ไอ้มะนาวไอ้โทรมาแกไอ้เลมอนนะ
Don't mention it.
คุยกับเรื่องการดำเนินในเรื่องต่อของแก๊งครับแต่ว่าคลิปนี้มันนานมาแล้วครับต้องขอเอ้ยเดี๋ยวก่อนที่จะตัดคลิปเอ้ยตัดเลยดีกว่า หรือว่ายัง หรือว่าตัดหรือว่ายัง ไม่ตัดดีกว่าครับ โอเคครับไปเอาท่าใหม่กัน อะไร มาเดี๋ยวกูช่วยลงบันได ไป ลงทางลัด <laughs> Holy shit อะไรมึง Holy shit ไปด้วยกันไป วิ
Jesus! Damn it!
Jesus
Slow the F down!
ว่าแต่แท็กซี่มีไหมแท็กซี่ นี่ไงมา พูดถึงมาเลยครับ เดี๋ยวไปเอาท่าใหม่กัน ได้ท่าใหม่รัวๆเลยนะช่วงนี้หลังๆมาเนี่ยอ่ะไป มันจะมีท่าอะไรมาให้เราอีกครับ เมื่อกี้มีล้มตะครุบ มีเตะ มีเหยียบตาปลา แล้วมีอะไรอีกอ่ะ เดินไป ฮึจะ ไป ฝนจะตกก็ยังเนี่ย มันมาแต่ลมเย็นๆเนี่ยครับ
I found one of your statues. Horse.
โอ้
Good work.
ม้า
You don't look well, Wei. Is everything all right?
การที่ได้ม้ามาเนี่ย นายจะเล่นท่าม้าได้เก่งขึ้นนะ เอาแก อ่ะ ยังไม่เลิก Hold F follow up side on stun opponent ชื่ออะไรวะครับ Hold F ไหนลองสิ Hold F อ้าว อู้หน้าสั่น
See you have studied
ขออีกที
Jew.
ทำไมมึงต้องแกล้งเมาให้กูต่อยด้วยเนี่ย อ่ะ แกล้งเมา กูกระทืบแม่ง
Says, first,
กระทืบแม่ง อ้าวลุกไม่ขึ้นเลยทีนี้อ่ะ
that seems a
ปาทิ้ง ไปท้าต่อยกับอาจารย์ได้ไหมเนี่ย
You are the first student I've had who might improve
อ่ะ เป็นไรครับ
by studying in California.
มันเป็นอะไรอ่ะ <laughs> อู้ต้องเดินวนเดินวนให้เมาก่อน ให้เดินวนให้เมาก่อน
Time with your girlfriend. Only abstinence will cure you.
ส้นตีนส้นตีนบาทา เหยียบตีนปลาโอ้โห โหนเอฟอ้าว
Bring shame on my school.
โอ้กระตุกกระตุกกระตุก กระตุกรู้ไหมเนี่ยรู้ไหมเนี่ยว่ากระตุก อ่ะ
Stop by again if you find one of my
ฝนตกพอดี เยี่ยม แคสเกมเสร็จแล้วฝนตกโหเย็นครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดหน้าต่างอยู่ด้วยนะ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วกดแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บายจ้า